เด็กตั้งแต่อายุหนึ่งปีถึงสิบห้าปีโดยเฉลี่ยแล้วสิบกว่าเปอร์เซ็นต์สิบห้าปีถึงห้าสิบเก้าเกือบหกสิบอะคนยิ่งอายุมากก็ยิ่งอ้วนขึ้นสิบหกล้านคนเป็นแนวทางที่เราจะต้องดำเนินการจัดการเรื่องโรคอ้วนถ้าโรคอ้วนเนี่ยเราหยุดได้โรคอื่นก็ก็จะน้อยลงโรค เอ็น ซี ดี มันเริ่มด้วยโรคอ้วนผมพูดมาเป็นเดือนสองเดือนแล้วนะครับมันเริ่มด้วยอ้วนจากอ้วนแล้วมันก็มาเป็นความดันจากความดันมาก็เป็นเบาหวานจากเบาหวานโรคตับโรคไตโรคหัวใจหลอดเลือดมันสารพัดแล้วทีเนี้ยนะครับกระทรวงก็ไปสกัดกั้นความชัดเจนตรงเบาหวานเพราะตอนอ้วนกับความดันก็ไม่ค่อยมาหาหมอกันหรอกจนเบาหวานแล้วกินยาแล้วก็มาหาหมอเบาหวานรักษาหายได้ถ้าเป็นหนักก็ลดลงเบาลงถ้าข้ามจากเบาหวานแล้วเป็นอย่างอื่นแล้วเนี่ยนะเอาไม่ไหวก็เหมือนกับว่าโอกาสหายมันน้อยละถ้าเลยเบาหวานไปอ่ะ เราถึงต้องมารณรงค์การรณรงค์ตรงนี้ก็ขอให้หน่วยงานราชการของกระทรวงสาธารณสุขทั้งหมดช่วยกันแล้วก็ลงไปถึงอสมอสมก็ต้องได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มขึ้นโดยการตอบแทนในเรื่องของการรณรงค์ทำไมพูดถึงเรื่องของการตอบตอบแทนได้เต็มปากเต็มคำเพราะว่าพอมีโรคภัยไข้เจ็บมาเนี่ยรัฐบาลต้องจ่ายค่ายาค่ารักษาแล้วจ่ายมากขึ้นนะมากขึ้นโดยตัวเลขเนี่ยถ้าเราเปิดกว้างในขณะที่ว่าทุกที่ทุกโรคตัวเลขเราจะหยุดยากมากเลยถ้าหากว่าเราไม่มีการป้องกันที่ดีครับเราต้องลงทุนกับการป้องกันจำนวนเล็กน้อยมันก็ได้ผลทำให้ลดเงินก้อนโตได้ครับอย่างไรก็ตามวันนี้เนี่ยวันที่สี่มีนาคมเนี่ยเป็นวันโรคอ้วนโลกเรื่องใหญ่ๆนะครับช่วยในสิ่งที่เล็กๆทั่วๆไปรวมช่วยกันทั้งหมดนะครับรณรงค์จากจุดเริ่มต้นประหยัดค่าใช้จ่ายได้ผลดีขั้นตอนทั้งสี่ขั้นตอนเราดูแล้วก็มีทั้งอาหารในโรงเรียนในพฤติกรรมการบริโภคการคัดกรองการส่งต่อไปเข้าสู่การดูแลรักษานะครับโดยเฉพาะการดูแลรักษานั้นก็การสร้างความเข้าใจให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องและผู้ปกครองเนี่ยให้รับรู้รับทราบในเรื่องของการบริโภคอาหารนะครับที่เป็นประโยชน์อาหารมีสามหมวดหมู่แรกก็คาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันของกรมอนามัยก็บอกให้ไขมันประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าเริ่มป่วยเริ่มมีปัญหาแล้วโรคอ้วนก็คาร์โบไฮเดรตสักยี่สิบโปรตีนสามสิบก็ประมาณนั้นนะนะครับก็สังเกตดูตัวเองว่ามันสัดส่วนมันเกินหรือยังนะครับถ้าสัดส่วนเกินแล้วก็ช่วยกันช่วยประเทศนะครับการลดน้ำหนักของตัวเองก็ถือว่าเป็นการช่วยประเทศโดยรวมก็แล้วกันนะครับตรวจสุขภาพร่างกายคือในระบบก็มีการตรวจสุขภาพให้กับอสมในระดับหนึ่งแล้วแต่ผมก็จะเพิ่มสิทธิ์เพิ่มขึ้นเพราะผมคำนวณดูแล้วอสมจะทำงานได้ผลประหยัดค่าใช้จ่ายมากผมกล้าที่จะประกาศว่าเราจะให้ในเรื่องของการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีให้ครบถ้วน ในส่วนอื่นๆด้วย อย่าเพิ่งเอาเรื่องอื่นเลยวันนี้วันโลกอ้วนโลกมันเรื่องใหญ่ขอบคุณกรมอนามัยนะครับที่พยายามสนับสนุนในกิจกรรมของ เอ็น ซี ดี นะครับในส่วนของการออกกำลังกายด้วยเราจัดการเรื่อง เอ็น ซี ดี ในการบริโภคอาหารให้ได้สัดส่วนถ้าเผลอแป๊บเดียวเนี่ยน้ำหนักมันจะขึ้นก็ต้องไปดำเนินการในเรื่องของฟิตเนสออกกำลังกายเสริมเพิ่มเติมให้มันครบถ้วนด้วยครับเราก็บอกว่าเรื่องของการออกกำลังกายในที่ร่มก็ได้ถ้ามีฝุ่นละอองก็ที่ร่มนะก็ฝึกให้เป็นนิสัยไว้นะครับแล้วเราก็จะไม่ป่วยอายุยืน